ค่ะ สวัสดีค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะคะ แนะนำรถไถ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เป็นตัว ดี ที ค่ะ จดทะเบียนปีหกสองนะคะ ตัวรถใบดัน ผานพวนใหม่ตาเพชรค่ะ ยางหน้าใหม่ ยางหลังใหม่นะคะ ยางหลัง เอ่อ ไม่ใช่สียางใหม่สี่เส้นนะคะ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวระบบไฟต่างๆทำสีทั้งคัน แต่ว่าหลังคาเดิมไม่มีแตกนะคะ ยังใหม่ๆเอี่ยมๆอยู่ค่ะ เบาะใหม่ค่ะ ราคาคันนี้อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ใกล้จะหมดเดือนสิงหาคมแล้วนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โปรโมชั่นเดือนนี้ค่ะ ยังมีเหล้าเบียร์ค่ะ โปรโมชั่นเดือนนี้ก็ยังมีเหล้าเบียร์ค่ะ ฝากแถมค่ะในวันรับรถอีกเช่นเดิมนะคะ บ้านละหนึ่งลังสองลังนะคะ บ้านละหนึ่งลังสองลังค่ะ น้ำแข็งไปซื้อเอาเองนะคะ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง ศูนย์แปดแปด ศูนย์สามหกศูนย์ แปดห้าสาม ค่ะ ติดต่อเจ๊กับเฮียโดยตรงกันเลยได้เลยนะคะ ชุดสลักก็ใหม่ทุกตัวนะคะ ชุดสลักหน้าค่ะ ตัวแขนยกหางยกอะไรก็ให้ใหม่หมดนะคะ เอี่ยมทั้งคันค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ไม่กล้าดันดินให้ดูเยอะนะคะ เพราะว่าขี้เกียจทำสีใบดันใหม่ค่ะ สามแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะ จัดส่งให้ฟรีอีก สามร้อย กมค่ะ เบาะใหม่นะคะ นุ่มนั่งสบายค่ะ เกียร์ที่คอพวงมาลัย มีหูจับฝั่งโน้นค่ะ ชุดไฟติดขับหมดนะคะ แขนกลาง ชุด พี ที โอ ค่ะ โซ่ข้างแขนปรับใหม่หมดทุกตัวนะคะ งานแท้สั่งนอกค่ะ ฐานพวนตาเพชร ยี่สิบสอง ห้าใบนะคะ อัดจระบีพร้อมใช้งานให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ซื้อไปก็ไปใช้งานได้เลยนะคะ หม้อน้ำค่ะ การไหลเวียนของน้ำเป็นปกติดีนะคะ ลูกหมากหน้าเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ ชุดลูกหมากซ้ายลูกหมากขวาค่ะ กองเครื่องกองไฮกองอากาศเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะคะ เครื่องไม่มีอายค่ะ หลังคาไม่มีแตกนะคะ ไฟส่องผานก็มีค่ะ ตัวลากสาลี่ก็มีให้นะคะ สวยๆค่ะ คันนี้ค่ะ สามแสนแปดหมื่นห้าพันบาทค่ะ ค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที คันนี้ อ่า เป็นเครื่องยนต์สามสูบนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ ท่านในหา ท่านในหาพวก สี่ศูนย์ อยู่ค่ะ คันนี้ก็น่าสนใจหนึ่งคันนะคะ ซื้อไปครั้งเดียวจบๆค่ะ ไม่ต้องไปห่วงเรื่องยางเลยนะคะ เพราะว่ายางใหม่สี่เส้นค่ะ ระบบต่างๆก็เช็คให้ใหม่หมดแล้วค่ะ ย้ำเบอร์โทรศัพท์อีกรอบนึงนะคะ ศูนย์แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่ง ศูนย์แปดแปด ศูนย์สามหก ศูนย์แปดห้าสาม ค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ หน้าร้านนะคะก็ยังมีรถคอยจำหน่ายค่ะ รถพร้อมจำหน่ายอีกหลายรุ่นหลายคันนะคะ แสงหมดแล้วค่ะ ก็มี สี่สิบ ติดตักค่ะ เป็นตัว เอส พี ปี หกห้า ค่ะ มี ห้าสิบ ติดตักก็มีนะคะ แล้วก็ ห้าสิบ คันล่างอีก สามสี่ คันค่ะ มี สี่เจ็ด เอส พี ค่ะ ที่ยังไม่ปรับสภาพนะคะ เอ็ม ห้าพัน อี เอฟ สี่ห้า ก็มีค่ะ พวก Ford นะคะ ก็มีค่ะ สามหกศูนย์แปด ก็มีค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง ห้าโมงครึ่งค่ะ แวะเวียนมาอุดหนุนสินค้าของที่ร้านของเราได้นะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ